ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง พวกท่านช่วยชีวิตฉันไว้ และฉันจะไม่ลืมเลย และฉันก็จะไม่ขี้เกียจอีกต่อไปแล้ว แกช่วยอะไรฉันก็ได้ จริง ได้เลย
นัชชายืนดีๆค่ะลูก ตื่นขึ้นมาก็รีบมาส่งการบ้านเลย โอเค Please show me your hand ค่ะ ยกขึ้นมาดูซิโชว์โอเคค่ะ เก่งลูกเก่ง เยี่ยมเยี่ยม นัชชา นัชชายืนนิ่งๆค่ะลูก ยืนนิ่งๆนะคะอู้เก่งทุกคนเลย นัชชาค่ะ ยืนนิ่งๆค่ะ เอาวันนี้คุณครูให้การบ้านไป หนูหนู จำได้ไหมลูก คือเลขอะไรคะ เลข6ค่ะ มีหมูกี่ตัวลูก หนู หนูส่งเลขอะไรนี่ เลขอะไรจำนวนเลขอะไรลูก มีหน้าหมูกี่ตัวลูก6ตัวค่ะ การบ้านเองไหมคะ โอ้ระบายสีสวยนะโชว์ดูสิโชว์โอ้เก่งอุ้ยสวยมากเลยลูกหนูก็เก่งแท้ ระบายเก่งขึ้นเนาะยืนตรงๆค่ะ สวยมากค่ะ
หนูสวยไหมคะ
สวยค่ะ ตื่นขึ้นมาส่งการบ้านทุกเช้านะลูกเนาะ โอเคนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ เยี่ยมมากเลยอ่ะส่งให้ครูโกมาใส่มือมา เอาวางไว้ก่อน จะมีตะกร้าให้ค่ะ มาลูกมา เข้าแถว เสร็จแล้วหนูไปนั่งที่ตัวเองนะคะลูก เป็นแถวนะคะ เดี๋ยวครูโกจะเอาตะกร้ามา มันจะมีตะกร้าส่ง เดี๋ยวเอาใหม่ มาลูกมาส่งเลยค่ะ สโนค่ะ ส่งการบ้านลูก สวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับด้วย ครับ สวัสดีครับ ส่งแล้วสวัสดีครับ โอเคลูกเก่งค่ะ ส่งเสร็จสวัสดีค่ะ